เนี่ยว่าหมอนี่ก็มีเป็นพันล้านเงินนะ
อืมเห็นบอกว่ามีเงินฝากอยู่ในธนาคารเป็นหลักร้อยล้าน
นี่ฮะ ท่านจักรทิพย์เนี่ยมีเก้าร้อยหกสิบสอง
โอ้โห
พลโทธีรชัยนาคาวานิชครับผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกครับ มีเจ็ดสิบกว่าล้านครับโอ้โห พลโทปรีชาจันโอชาครับน้องชายของพลเอกประยุทธ์จันโอชาครับ
ค่ะ
ซึ่งผมไม่ได้ว่าอะไรนะเจ็ดสิบเก้าล้านบาท
โอ้โห
โอ้โห พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณครับอดีต
เหมือนที่พี่โอปอบอกอาจจะแบบเป็นมรดกตกทอดมาก็ได้
อ่า พัชรวาทอดีตผบตรนะครับมีอยู่หนึ่งร้อยสามสิบหกล้านบาท
ค่ะ
คุณพรเพชรวิชิตชนชัยครับประธานสนช มีสี่สิบแปดล้านบาทโอ้โห พลอากาศเอกไพศาลศรีตบุตร ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกคนนี้เป็นพี่ชายนะครับของพลอากาศเอกของพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและผู้บัญชาการทหารบกคนปัจจุบัน มีทรัพย์สินอันนี้พี่แกนะครับ มีทรัพย์สิน มากกว่าหนี้สินสิบเก้าล้านบาทโอ้โห
เป็นหลักสิบล้านขึ้นทั้งนั้นเลย
พลเรือเอกสิทธวัฒน์วงศ์สุวรรณ
ค่ะ
น้องชายอีกคนของพลเอกประวิตรมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินสิบสองล้านบาทเศษ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวคนที่มอนิเตอร์อย่าเข้าใจว่าผมมีคำถามมีปัญหานะผมก็แค่บอกว่าท่านมีเยอะแค่นั้นเองนะครับ
ค่ะเที่ยวปอไม่ได้ใบ้หวยนะคะช่วงนี้
ไม่ใช่ครับ พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง
ค่ะ
คนนี้ที่ไปคลี่คลายคดีเกาะเต่าเป็นผบตรได้สามวันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผบตรมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินสามร้อยห้าสิบห้าล้านบาท แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน เจ็ดร้อยยี่สิบหกบาทห้าสิบสองสตางค์โอ้โห
โอ้โห
ผมว่าเดี๋ยวจะต้องมีออกมาลักษณะว่า นี่พ่อพ่อผมก็คือส่วนใหญ่ก็อายุหกสิบกว่าก็จะว่าพ่อแม่ได้เสียชีวิตแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้โอนสินทรัพย์หรือทรัพย์สินสลิงคารเงินทองมาให้กับท่าน
ค่ะ
ลำพังเงินเดือนแปดหมื่นแสนกว่าก็อาจจะ ทำให้ไม่ได้มีทรัพย์สินมากขนาดนี้
อ่าบางคนอาจจะมีธุรกิจเพิ่มก็ได้
เออแต่ว่าเขาห้ามเหมือนกันนะ
ค่ะ
การเป็นข้าราชการเนี่ยสมมติว่าเอาตำรวจท่านหนึ่งอย่าไปเอ่ยนามท่านนะท่านบอกว่าท่านรวยจากการเล่นหุ้น
ค่ะ อืม
เอาแล้วไปเล่นหุ้นแล้วเอาเวลาไหนมาทำงานตำรวจถูกไหมฮะนี่ผมยังสงสัยสารวัตรโจ้อยู่นะว่าสารวัตรโจ้ที่มีรถลาแพงๆขับเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไปซื้อแหวนซื้อนาฬิกาให้ให้คุณเมพิชชนาธเนี่ยนะฮะนี่ยังสงสัยอยู่นะครับคือที่สงสัยเนี่ยนะว่าทำไมมีเยอะกว่าเราเยอะจังนะ แต่ว่าถ้าพวกเราช็อตเราก็พยายามติดต่อบุคคลเหล่านี้คุณน้ำหวานช็อตไหมครับช่วงนี้
ก็มีเบอร์ไหมคะติดต่อ
เอาละจากเรื่องของคนช็อตไม่ช็อตเนี่ย
ค่ะ
ผมไปอีกหนึ่งอาชีพนะ นี่คือด้วยความเคารพ
เรียกว่าเป็น
คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายพ่อเราแม่เรา
ถูกต้อง
ล้วนจะเกี่ยวข้องโดยตรงโดยใกล้โดยอ้อมหรือโดยวิถีโค้งเนี่ยก็ตามแต่
ค่ะ
ต้องมีญาติเป็นชาวนาบ้างอะ
ถูกต้องตอนเด็กๆมีใครมีความฝันว่าอยากเป็นกระดูกสันหลังของชาติบ้างคะ
เออปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
การช่วยเหลือด้วยนโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยของแต่รัฐบาลแตกต่างกัน
ใช่
รัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เนี่ยทำโครงการประกันรายได้
ค่ะ
คือหมายความว่าปลูกมาแล้วมีเพลี้ยลงมอดกินหอยเชอรี่ระบาดหรืออื่นใดก็ตามแต่เขาก็ประกันรายได้ขั้นต่ำว่าอย่างน้อยคุณได้เท่านี้
ค่ะ
แต่ว่าพอรัฐบาลเพื่อไทย นายกยิ่งลักษณ์คณะรัฐมนตรีก็ร่วมกันทำนโยบาย
ค่ะ
ไม่เอาแล้วครับระบบประกันรายได้เอาโครงการจำนำข้าว
ใช่
ประกันเลยครับว่าจะปลูกมายังไงก็ตามเนี่ยถ้าเป็นข้าวเจ้าทั่วไปเนี่ยนะครับหมื่นห้า
ค่ะ
ถ้าคุณภาพเกรดดีหอมมะลิชั้นสูงเนี่ยสองหมื่นถ้าเป็นข้าวเหนียวหมื่นแปดเรื่องไงเนี่ยตัวเลขแถวๆนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าเงินก็ไปค้างเพราะว่ามีกปปสมีใครมาทำให้กระบวนการในการเบิกจ่ายของธกสมีปัญหา
ก็ทำให้มีปัญหา
พอธกสจะจ่าย
ชาวนาไม่ได้ค่าไม่ได้ไม่ได้เงิน
ธกสจะจ่ายกปปสก็ไปปิดธกส
ค่ะ
พอจะไปยืมเงินออมสินก็ไปปิดออมสิน
ค่ะ
เที่ยวนี้รัฐบาลชุดนี้เนี่ยเขาบอกว่าประกันรายได้เขาไม่เอา
ค่ะ
จำนำข้าวเขาไม่เอา
แต่เขาให้เงินไปเลย
เขาให้เลยครับ
เป็นไร่ละหนึ่งพันบาทใช่ไหมคะพี่โอปอ
เออครับหมายถึงพี่น้องเกษตรกรชาวนานะ
ค่ะ
ปลูกข้าวกี่ไร่ก็ว่าไปเขาแจกเนี่ยไร่ละพัน
ค่ะ
รายละเอียดเป็นไงฮะคุณน้ำหวาน
ซึ่งการแจกไร่ละหนึ่งพันเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแรงจูงใจนะคะให้กับชาวนาเนี่ยมีการปลูกต่อหรือว่าปลูกเพิ่มแต่ขณะที่รัฐบาลเนี่ยต้องการให้ชาวนาลดการปลูกข้าวค่ะพี่โอปอ
ครับ
แล้วก็รัฐบาลก็บอกว่าการให้เงิน หนึ่งพัน บาทต่อไร่เนี่ย รัฐบาลนึกถึงชาวนาภาคอีสานเป็นหลักเพราะว่าเน้นในเรื่องการปลูกข้าวนาปีนั่นเองค่ะ
อืม
แต่ว่ามองว่าสถานการณ์ตอนนี้ข้าวราคาตกต่ำมากๆซึ่งก็ยังมีการข้าวค้างสต็อกอยู่
อืม อืม
แล้วก็ให้เงินเพื่อที่สนับสนุนให้มีการปลูกข้าวซึ่งก็อาจจะเกรงว่าสินค้าอาจจะล้นสต็อกก็ได้
อืมสรุปก็คือว่าชาวนาเนี่ยไม่ต้องเอาแล้วประกันรายได้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องเอาแล้วจำนำข้าว
ค่ะ
เขาแจกเลย
ค่ะ
ไร่ละหนึ่งพันบาท
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าคนก็ไปถามเหมือนกันว่าเฮ้ย
อ่าอย่างคุณวิเชียรพวกลำพวงลำเจียกเนี่ย
อ่ะคุณวิเชียรว่าไงฮะ
เขาบอกว่ารัฐบาลแจกเงินให้ชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทซึ่งมันน้อยเกินไป
อ๋อน้อยไปอีก
แต่ชาวนาก็ยังงงอยู่นะคะพี่โอปอว่าเอาเงินมาแจกเนี่ยเพื่ออะไร
ครับ ครับ
แล้วก็เอาเงินมาจากไหนจะให้แบบนี้ทุกๆปีหรือเปล่า
เออ
เราก็ยังงงอยู่ว่าเขาจะให้แบบนี้ทุกๆปีหรือเปล่านะคะหรือว่าจะให้ครั้งนี้ครั้งเดียวจบแล้วก็นำงบประมาณส่วนไหนมาให้ผิดกฎหมายหรือเปล่าเห็นชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่า
ครับ อืม อืม
อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าบางคนก็คิดว่าอาจจะเป็นการผลาญงบประมาณชาติก็ได้
แล้วมีใครว่าอะไรเพิ่มเติมไหมนอกจากคุณวิเชียร
ก็มี
โพธิ์ลำเจียก
ตอนนี้นะคะก็มีคุณวิเชียรวิเชียรโภคลำเจียกค่ะแล้วก็มีคุณวิโรจน์ ณ ระนองนะคะที่เขาบอกว่า
แกว่าไงคุณวิโรจน์ว่าไง
นโยบายนี้เนี่ย
อืม
คล้ายๆกับที่พี่โอปอพูดเมื่อกี้
อืม
การรับจำนำข้าวของพรรคเพื่อไทย
ครับ
แล้วก็การประกันรายได้ของพรรคประชาธิปัตย์สองอันมารวมกัน
อืม ครับ
ค่ะ
สรุปก็คือว่าแกหาเรื่องเอาตังไปแจก
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะฮะรัฐบาลของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช
ค่ะ
มีโครงการลักษณะนี้ครั้งแรกเขาไม่เรียกโครงการประชานิยมนะเขาเรียกโครงการเงินผัน
เป็นยังไงคะ
เงินผันก็คือว่าเอาเงินเนี่ยลงไปในพื้นที่
ค่ะ
ให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้เช่นหมู่บ้านหนองน้ำเงิมหนึ่ง
ค่ะ
เอาเงินไปเนี่ยไปปลูกหญ้าก็ปลูกหญ้าอย่าให้หญ้าตายนะ
อืม
แล้วหนองน้ำขุ่น
ค่ะ
ก็รับเงินอีกก้อนหนึ่ง มาตัดหญ้าของหนองน้ำงึม
ค่ะ
เสร็จร้อย หนองน้ำใส
อันนี้ชื่อหมู่บ้านนี่พี่ปอคิดเอง
ชื่อหมู่บ้านเนี่ย ก็รับในการมาขุดลอกคูคลอง
ค่ะ
แล้วหมู่บ้านหนองน้ำข้น
ค่ะ
ก็มารับในการถมคลอง
คล้ายๆเป็นการกระจายรายได้
คือเป็นการ
ช่วยกัน
คือเป็นการติ้งต่างว่าสร้างงานน่ะ
ค่ะ
คือให้หมู่บ้านหนึ่งเนี่ยไปปลูกหญ้า
อ่าให้อีกหมู่บ้านหนึ่งมาตัด
อีกหมู่บ้านหนึ่งมาตัดหญ้า
ค่ะ
หมู่บ้านหนึ่งมาขุดดินขุดคลอง
ค่ะ
หมู่บ้านหนึ่งเอาดินไปถมอีกที่หนึ่ง
ค่ะ
เขาเรียกว่าเงินผันสมัยนั้นมีเพลงของเพลินพรมแดน เวลาเขาไปเจอเลยนี่สะพานอะไรเขาบอกว่าสะพานคึกฤทธิ์ไปเจอถนนดีๆเขาถนนใครถนนคึกฤทธิ์ไปเจออาคารออฟฟิศสำนักงานดีๆอาคารใครอาคารคึกฤทธิ์คึกฤทธิ์ดังมากตอนนั้น
อือหือ
แต่ว่า เดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะหาว่าน้องนหวานไปรู้เรื่องเยอะไม่ใช่นะก็คือว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่เราศึกษาได้
ค่ะ ค่ะ
จากนั้นมันก็มาถึงนโยบายประชานิยม แต่ว่าหม่อมอุ๋ยหรือว่าคุณชายปิยธรเทวกุลแกไม่บอกว่าไอ้ที่ผมให้พันหนึ่งเนี่ยอย่าไปคิดว่าเป็นประชานิยมนะ
ค่ะ
คือไม่รู้ว่าแกจะรังเกียจคำว่าประชานิยมไปไหน แต่คุณกรณ์พูดเลยนะครับบอกว่าไม่ต่างอะไรจากการเอาเงินเช็คช่วยชาติ
ค่ะ
สองพัน จำได้ไหมครับ
จำได้เป็น
หลายปีก่อนคุณกรณ์เนี่ยแกให้พนักงาน
ค่ะ
บริษัทเอกชนเนี่ยแหละครับที่เงินเดือนรู้สึกไม่ถึงหมื่นห้ามั้ง
ค่ะ
ใครเงินเดือนไม่ถึงหมื่นห้านะครับหมายความว่า หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์เนี่ย
ค่ะ
แกให้เลย สองพัน แปดพัน เจ็ดพัน หกพันให้สองพันหมด
ก็มีการรับ สองพัน เพื่อ ให้เงินหมุนเวียน
ปรากฏว่าพอได้ สองพัน
ค่ะ
ก็ไปเสร็จพวกบริษัทห้างร้านที่เป็นไฮเปอร์มาร์ทเป็นค้าปลีก
ใช่แล้ว
โลตัสก็ออกแคมเปญว่าถ้าเอา สองพัน มาที่เราซื้อได้ สองพันแปดร้อย
ค่ะ
บิ๊กซีบอกว่าเอา สองพัน ให้เราซื้อได้ สองพันแปดร้อยห้าสิบ ปรากฏว่าไอ้เช็ค สองพัน นั้นเนี่ยมันไม่ได้หมุนไปไหนครับมันหมุนเข้าห้าง
ค่ะ
เที่ยวนี้หม่อมอุ๋ยแกบอกว่าของแกไม่ใช่แบบ สองพัน นะ ไอ้นั่นน่ะแจกพนักงานเงินเดือนที่ที่มีเงินเดือนนะ
ค่ะอันนี้เราแจกรากหญ้าชาวนาเลย
ชาวนา บอกไว้ว่าถ้าไม่ให้ชาวนาเนี่ยแล้วจะไปให้ใครเออ ถ้าหม่อมอุ๋ยเนี่ยผมแนะนำนะถ้าท่านรังเกียจหรือกลัวหรือไม่อยากใช้คำว่านโยบายประชานิยมผมแนะนำ
ค่ะ เปลี่ยน
ให้ไปเปลี่ยนชื่อไม่ต้องเป็นประชานิยม
เป็นอะไรคะ
เปลี่ยนชื่อเป็นหม่อมอุ๋ยนิยมหรือว่านิยมหม่อมอุ๋ยเพื่อแกสบายใจขึ้น
ยังหลังเพราะกว่า
อ่าแล้วปิดประเด็นสุดท้ายของที่นี่
ค่ะ
Five Channel วันนี้นะครับ
โอ้โห
ด้วยประเด็นโอละพ่อ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ครับมี ผู้อำนวยการโรงเรียนมีผู้บริหารของเทคโนปทุมวัน
ค่ะ
ปทุมวันนี้ไม่ถูกกับใครครับ
อุเทนถวาย
โอ้โหเจอกันไม่ได้
อยู่ข้างๆกันเลย
ปทุมวันอุเทนถวายเนี่ย
ค่ะ
ถ้าใครไปมีแฟนเป็นเด็กอุเทนถวายเด็กปทุมวันเนี่ยไปเดินด้วยกันไม่ใช่ไหนต้องใส่หมวกกันน็อกไว้ด้วยนะครับมีโอกาสแตกสูงมากนะครับ ปรากฏว่าอุเทนถวายเนี่ยเขาไปพบ ท่านอดีตผบ.ทร.วันนี้มาเป็นรัฐมนตรีศึกษาธิการ
แต่จริงๆอยากจะบอกว่าทั้งสองสถาบันเนี่ยมาตรฐานการศึกษาถือว่าสูงมากๆนะคะ
เออหมายถึงว่าอย่างไรกันตีบนรถเมล์หรือไงฮะ
เออไม่ใช่ค่ะหมายถึงว่าการเรียนการสอนนะคะถือว่าระดับสูงใช่ค่ะ
เรียนเก่ง เขาเลยไปตีกันทำไมอ่ะ
ก็อาจจะเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีสถาบันหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะต้องไปถามนักศึกษา
เมื่อวานนี้ผู้บริหารของเทคโนปทุมวัน
ค่ะ
ไปพบท่านรัฐมนตรีศึกษาธิการซึ่งเป็นอดีตผบ.ทร.มาเก่าบิ๊กเค
ค่ะ
จะได้ฉายาบิ๊กเคเพราะว่าแกชอบว่ายน้ำและไม่ยอมขึ้น
โอ้โห
สมัยเรียนโรงเรียนนายร้อยเนี่ยเขาเรียกแกว่าเคพอแกเป็นผู้นำเหล่าทัพก็เลยเรียกว่าบิ๊กเค
ค่ะ อืม
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องโอละพ่อมันไม่ควรจะโอละพ่อ เพราะว่าผู้บริหารของปทุมวันเนี่ยเขาไปรายงานว่าเด็กตีกันแบบไหนยังไง
ค่ะ ค่ะ
พอคุยเสร็จเขาก็พูดอะไรกับท่านไม่ทราบ
ค่ะ
ท่านแถลงข่าวเมื่อวานนี้ครับ พอแถลงเสร็จ ปรากฏว่าสื่อมวลชนไปลงข่าวพรึบเลย ว่า บัดนี้เนี่ยช่างกลปทุมวัน
จะย้าย
ไปอยู่พิจิตร
ค่ะ
สาวงามพิจิตรอดีตชาละวันเธอลูกใครกันนะแม่จันสวยแจ่ม
อือหือได้ฟังเพลงในรายการด้วย
หรือเป็นชายา ทายาทตะเภาแก้วตะเภาทองเนี่ย
ค่ะ
ให้สัมภาษณ์เสร็จสรรพเลยนะ
ค่ะ
ท่านณรงค์พัฒนาใสเนี่ยท่านก็บอกว่าเราต้องย้ายไปเพราะว่า เทคโนปทุมวัน อยู่ในสังคมที่มีปัญหามีสิ่งยั่วยุเยอะมีห้างสรรพสินค้าอยู่ในเมืองตีกัน
อันนี้เป็นความหมายของสื่อที่ตีออกมา
เรียน ไม่ตีแล้วครับเขาโค้ดคำพูดเลย
โอ้โห
ว่าท่านพูดอย่างนี้ทุกฉบับลงตรงกัน
ค่ะ
ก็แสดงว่ารัฐมนตรีเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่พูดแล้วไม่รู้เรื่องพูดแล้วไม่เข้าใจแล้วไม่ใช่เรื่องบอกต่อกันมาโค้ดคำพูดทุกฉบับไปตามดูได้ในหนังสือพิมพ์วันนี้
ค่ะ ค่ะ
อธิบายก็ถ้ามีเหตุผลด้วยนะว่าเดี๋ยวจะย้ายไปอยู่พิจิตรเพราะว่าจะได้ไม่ไปตีกับใครผมไม่รู้ว่า
อืม
พิจิตรมีเทคนิค
พิจิตรมีเทคนิค
พิจิตรหรือเปล่าเดี๋ยวปทุมวันไปตีเทคนิคพิจิตรอีกนะ
ถ้าเกิดไปที่นู่นเนี่ยต้องย้ายไปที่อื่นอีก
แต่ผมแนะนำนะครับอย่าไปสองที่
ค่ะ
อ่ะผมอย่าไปสามที่อย่าห้ามไปใกล้นี้ อันดับแรกอย่าไปโนปิ เพราะโนปินี่ก็เปรี้ยวเหมือนกันนะผมเห็นตามกำแพงโนปิพ่อทุกสถาบันนะเพราะฉะนั้นถ้าปทุมวันไปโนปิเดี๋ยวมีปัญหา
ใกล้ๆตั้งแต่เดอะมอลล์บางกะปิออกไป
และอย่าไปอีกที่หนึ่งครับ
ที่ไหนคะ
มีนบุรี เพราะเทคนิคมีนก็พ่อทุกสถาบันเหมือนกัน
อืม ค่ะ
และจะไปอีกที่หนึ่งครับ
ฝั่งไหนคะ
เทคนิคดอนเมือง
โอ้โห
ไปพิจิตร ปรากฏว่าพอข่าวลงไปปั๊บทีนี้ครับ
ค่ะ
ผู้บริหารอธิตัวอธิการบดีเขาครับเขาบอกว่าไม่ไม่ได้ย้าย เขาเข้าใจผิดอ้าว ท่านรัฐมนตรีพูดผิดหรือหรือหรือใครพูดผิดโอ้โหนี่เป็นข้าราชการสุดยอด
เป็นเรื่องเข้าใจผิด
คือ ท่านรัฐมนตรีไม่ได้พูดผิด
ค่ะ
ผมก็ได้พูดผิด
ค่ะ
แต่ว่าเป็นการสื่อสารที่คลาดเคลื่อน
อ๋อ
ผู้บริหารของช่างกลปทุมวันแค่ไปบอกว่าเราจะทำวิทยาเขตเพิ่ม
ค่ะ
วิทยาเขตก็หมายถึงว่ากระจายสาขาไง
กระจายสาขา
แบบรามคำแหงมีรามคำแหงหนึ่งที่หัวหมากรามคำแหงสองบางนาตราด
ค่ะ ค่ะ
รามคำแหงสกลนครรามคำแหงร้อยเอ็ดรามคำแหงประจวบเนี้ยเขาเรียกวิทยาเขต
ค่ะ ค่ะ
เกษตรศาสตร์ศรีราชาเกษตรศาสตร์ชลบุรี
ค่ะ
เกษตรศาสตร์สกลนครอย่างเงี้ยเขาเรียกวิทยาเขต
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้เขาจะเปิดวิทยาเขต
อ๋อไม่ได้มีการย้ายแต่อย่างใด
รัฐมนตรีบอกว่า ย้ายครับนี่คือเรื่องโอละพ่อผมว่าเรื่องนี้ต้องมาเคลียร์อีกเพราะว่าเป็นเรื่องโอละพ่อหรือไม่นะครับทั้งหมดนั้นก็คือรายการที่ร้อยเรียงทุกประเด็นมานำเสนอกับคุณผู้ชมนะครับในที่นี่
ค่ะ
Five Channel ประจำวันศุกร์นะวันนี้ผมเปิดปฏิทินนี้เป็นวันดี
ค่ะ
ปฏิทินที่เป็นวันดีที่ผมบอกวันดีนี่คือวันดีแน่นอนเพราะว่าได้จากเจ้าคุณวัดสะเกตแล้วกากบาทแต่ละวันว่าเป็นวันดีเป็นวันเริ่มเอาวันดีทางพุทธศาสนา
ยังไงคะ อ๋อ
พอเป็นวันดีปุ๊บชีวิตจะดี
ค่ะ
แล้ววันพรุ่งนี้เสาร์ที่สี่ อาทิตย์ที่ห้า รายการของเราที่นี่ Five Channel ไม่มีนะครับงด
ค่ะ
ให้ได้พักผ่อนให้ใจให้คอกัน
มากันทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยเปิดเข้ามาได้หลังคสช
ครับ
ประมาณหกโมงกว่าๆ
วันนี้เวลาหมดแล้วครับขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับชมและอยู่เป็นกำลังใจร่วมกันเพียงคุณแวะเข้ามาชมเราก็แอบนิยมในตัวคุณนะครับวันนี้ลาไปแล้วครับพบกันได้ใหม่ในวันจันทร์สวัสดีครับ